อ่ะโอเค สวัสดีค่ะ สมาชิกนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ เนาะกดไลค์กดแชร์หน่อยจ้ะ ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูนะคะ ใต้ตานะคะ ข้างนี้คือข้างที่ทำแล้วนะคะ กับข้างที่ยังไม่ทำ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยค่ะ ครับ อ่า นี่นะคะ คือข้างที่ทำแล้ว เห็นไหมคะว่าหลังทำเสร็จทันทีไม่บวมไม่ช้ำเลยนะคะ แล้วก็ข้างที่ยังไม่ทำเห็นไหมคะว่าโบลึกค่อนข้างเยอะเลย เห็นผลทันทีหลังทำนะคะ สวัสดีสมาชิกที่เข้ามารับชมฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ ให้กำลังใจคนไข้ด้วยค่ะ ทำอะไรบ้างนะคะ ในเคสนี้นะคะ เรามีการฉีดสเต็มเซลล์นะคะ เพื่อบำรุงใต้ตาแล้วก็มีการฉีดไหมค่ะ ในเคสนี้เราฉีดตัว Super Lift Nano ค่ะ ก็จะเป็นนวัตกรรมใหม่ของอทิตาคลินิกอีกแล้วนะคะ เพื่อนๆบอกอีกแล้วใหม่อีกแล้วหมอใหม่ตลอดนะคะ ก็เราอัปเดตเทรนด์ความงามตลอดนะคะ แล้วก็จุดเด่นของการรักษาในวันนี้ก็คือแก้ปัญหาใต้ตาที่โบลึก อันนี้คือข้างที่ไม่ทำ เห็นไหมคะว่าโบลึกมากนะคะ แล้วก็เป็นเบ้าเลยนะคะ โบลงไปเลย แล้วก็ดำคล้ำค่อนข้างเยอะ เห็นไหมคะ พอหลังจากที่เราฉีดเสร็จทันที เต็ม ยกหน้า เห็นไหมคะว่าหน้ายกขึ้น จะสังเกตว่าหน้าข้างนี้ของคนไข้ดูยกขึ้น ดูเบี้ยวไปเลยนะคะ หน้าเบี้ยวเพราะการรักษาแค่ข้างเดียว ไม่ได้ทำสองข้างนะคะ ข้างนี้ทำแล้ว เห็นไหมคะว่ายกขึ้น เต็มขึ้น ใต้ตาหายดำคล้ำเลยนะคะ เมื่อเทียบกับข้างที่ยังไม่ทำ หน้าตก หน้าห้อย เห็นไหมคะ นี่นะคะ แล้วก็มีการเติมสเต็มเซลล์เข้าไปเพื่อบำรุง แล้วก็กระตุ้นคอลลาเจน แก้รอยดำคล้ำ จะเห็นว่าสเต็มเซลล์ที่หมอใช้จะเป็น growth factor ช่วยในเรื่องของการรักษารอยดำ เห็นไหมคะว่าขาวเลย ฝั่งนี้ดำเลย แล้วก็ไหมที่เราใช้ในเคสนี้เราใช้ไหมเพื่อฉีดเข้าไปยกใต้ตากับหน้าแก้ม เห็นไหมคะว่าหน้ายกขึ้น ลิฟต์มากขึ้น แล้วก็ใต้ตาเต็มขึ้นด้วยนะคะ ในเคสนี้นะคะ ใช้ค่าใช้จ่าย หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทนะคะ นี่ได้สเต็มเซลล์ สองเข็มนะคะ แล้วก็มีการฉีดไหมเข้าไปด้วยเพื่อยกหน้าแล้วก็เติมเต็มไปในเวลาเดียวกัน อยู่ได้นานเท่าไหร่นะคะ ประมาณ หนึ่งถึงสอง ปีนะคะ โดยประมาณ เห็นชัดเลยนะคะว่า ข้างที่ทำแล้วนะคะ กับข้างที่ยังไม่ทำ ก็ข้อดีนะคะ เดี๋ยวเราจะบอกถึงข้อดีก่อน ข้อดีของตัวไหมที่เราฉีดเข้าไปนะคะ ก็คือว่าจะทำหน้าที่เหมือนฟิลเลอร์ ก็คือช่วยในเรื่องของการเติมเต็ม สอง ยกกระชับ สาม รักษารอยดำ แล้วก็เม็ดสีที่อยู่ใต้ตาเนี่ย stain ของเม็ดสีที่ติดอยู่ใต้ตานะคะ จะจางแล้วก็เลือนหายไป ก็คือขาวใสขึ้นนั่นเองนะคะ แล้วก็ในแพ็กเกจนะคะ ก็จะมีตัวสเต็มเซลล์หรือว่าตัว growth factor ซึ่งมันจะกระตุ้นค่ะ ให้ผิวนะคะ ชุ่มชื้น สร้างคอลลาเจนเยอะขึ้น แล้วก็ลดเม็ดสี นะคะ ก็จะเห็นว่า ขาวกระจ่างใสเลยนะคะ ในแพ็กเกจจะรวมครบแล้วนะคะ ก็คือรวมให้ครบเลยนะคะ เห็นไหมคะว่าคุ้มค่าใช้จ่ายได้นะคะ ในส่วนของสเต็มเซลล์แถมให้ฟรีนะคะ ไม่คิดเงินใช่ไหมคะคนไข้ หน้าเบี้ยวเลยนะคะ คนไข้เห็นแล้วชอบไหมคะ
ชอบมากเลยค่ะ
ชอบเลยนะคะ ต้องถามคนไข้นะคะ ว่ารู้จักอทิตาคลินิกจากไหนคะ
จากเอ่อ เฟซบุ๊ก แล้วก็พอดีมีรุ่นพี่ที่คณะเขาแนะนำบอกว่ามาที่นี่เราเปลี่ยนจากอีกคนนึงเป็นอีกคนนึงก็เลยมาจากพระรามเก้าเลยค่ะมาที่อาทิตาเลยใช่
ใช่ไหมคะ ไม่ผิดหวังใช่ไหมคะ
ไม่ผิดหวังเลยค่ะ
เห็นแล้วนะคะเปลี่ยนเป็นอีกคนจริงๆนะคะ
ค่ะ
ดูตาข้างที่ยังไม่ทำ โบดำลึกมากนะคะ และข้างนี้ทำแล้ว เจ็บไหมคะคนไข้
ไม่เจ็บเลยไม่รู้สึกอะไรเลยค่ะ
ใช่ไหมคะ
ค่ะ
เห็นไหมคะ นี่นะคะ ก็คือเพื่อนแนะนำมาทำเลยนะคะ ไม่ผิดหวังนะคะ แล้วก็หลายๆคนที่บ้านไกล ไม่ต้องกลัวคุ้มค่าการเดินทางแน่นอน ใช่ไหมคะคนไข้
ใช่
ไม่ผิดหวังนะคะ ดีกว่าทำแล้วต้องมาซ่อม เวลาซ่อมมันจะเสียใจนะคะ แล้วก็เสียเงินหลายบาท แล้วก็ต้องเสียตังค์ซ่อมอีก ที่เจอประจำนะคะ ก็คือทำมาแล้วพัง พอทำพังเสร็จต้องเสียเงินมาแก้ เสียหลายรอบ อันนี้ของเรารอบเดียวจบ เห็นไหมคะว่ามวนเดียวจบเลย แล้วก็สเต็มเซลล์เราไม่คิดเงินนะคะ เราแถมให้ด้วยนะคะ เห็นไหมคะว่าทำแล้วสวย ทำแล้วดีต้องมาที่นี่ ใจดีไหมหมอใจดีไหม
ใจดีมากเลยค่ะ
ลดแลกแจกแถมเยอะ <laughs>
รถแรกแจกแถม
กลัวเดี๋ยวไม่สวยนะคะ กลัวเดี๋ยวคนไข้ไม่สวย อันนี้แถมให้นะคะ เห็นไหมคะว่า ต่างเลย ต่างแบบต่างมากนะคะ แล้วก็คนไข้ใจดีด้วย ให้เรารีวิวด้วยนะคะ ก็อยากจะให้เพื่อนๆที่ดูรีวิวนะคะ ก็ดูรีวิวหมอก่อนนะคะ ไม่ต้องเชื่อก็ได้ ติดตามหมอบน YouTube ก่อน เรามี Channel ของเราเลย คิดดูรีวิวเราเยอะจัดนะคะ จะเป็นพันรีวิวแล้วนะคะ ก็ฝากเพื่อนๆติดตามรีวิวนะคะ แล้วก็รีวิวเราเป็นคนไข้จริงทั้งหมดไม่มีจ้างเลยนะคะ ใช่ไหมคะคนไข้
ใช่ค่ะ
วันนี้ก็ ทำแล้วสวยนะคะ ก็เลยขอรีวิวหน้าแบบตรงหน้านี้เลยนะ ขอแบบว่ารีวิวไหม <laughs> คนไข้บอกได้ <laughs> ได้ก็รีวิวเลยค่ะ ขอไลฟ์สดเลยนะคะ เห็นไหมคะว่าทำแล้วยิ้มไม่มีก้อนใต้ตาด้วย โชว์เลยนะคะว่าผลงานของเราเนียบจริง ยิ้มยังไงก็ไม่มีก้อนใต้ตา แล้วก็ทำให้ dolly eye คนไข้สวยขึ้น นี่คือจุดขายค่ะ จุดขาย แล้วก็ราคาไม่แพง ทำแล้วสวยนะคะ ใครที่มาทำแถมหมดค่ะ คนไข้ไม่ต้องกลัวนะคะ ก็ทำแล้วก็รักษาเหมือนญาติ เหมือนพี่เหมือนน้องนะคะ มาที่นี่คนไข้ไม่ต้องเครียด อยู่ด้วยกันเหมือนเพื่อน เหมือนพี่เหมือนน้องกันนะคะ เห็นไหมคะว่าใต้ตาคนไข้มี dolly eye สวยขึ้น จากเดิมข้างนี้ dolly eye ถูกบดบังด้วยรอยดำ เห็นไหมคะ <laughs> คนไข้ขำ ว่าจะหาไปไหน อันนี้เราปล่อยมุกสดนะ เห็นไหมคะว่าจริงๆคนไข้มี dolly แต่ถูกบดบังไปด้วยรอยลึกรอยดำเห็นไหมอ่าพอหลังจากที่เราฉีดเติมเต็มไปแล้วเห็นไหมคะว่า dolly กลับมาเหมือนเด็กเลยนะคะแล้วก็ได้หน้าที่ยกกระชับขึ้นด้วย นี่ยังไม่เสร็จนะคะ เดี๋ยวเคสนี้ต้องมาต่อด้วยค่ะ คางค่ะ เดี๋ยวถ้ามีคางอีกคนไข้จะสวยกว่านี้อีกนะคะ ก็คือหน้าจะแบบเข้ารูปขึ้นเห็นไหมคะว่าในเคสนี้หน้ากลมเกินไป กลมเกินไปก็คือสัดส่วนของหน้ามันสั้นเกินเห็นไหมคะ ถ้าเอาไม้บรรทัดวัดก็จะเห็นนะคะ ว่าสัดส่วนเนี่ยยังไม่ได้ แต่ตาหมอนี่แม่นยำยิ่งกว่าไม้บรรทัดอีกนะคะ <laughs> มองด้วยตาเปล่าก็รู้นะคะ ใช่ไหมคนไข้
ค่ะ
ก็เลยแนะนำคนไข้ว่าควรจะต้องมีคางนะคะ คางเนี่ยนะคะ ถ้าเป็นไหมเนี่ยจะอยู่ที่ ห้าพัน บาทนะคะ ถ้าเป็นฟิลเลอร์ ถ้าเป็นจูวิเดิร์มเราจัดโปรอยู่นะคะ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะคะสำหรับคาง ใครงบน้อยขอมาฉีดตัวโปรโมชั่น ห้าพัน ก็สวยได้นะคนไข้ อ่ะ แล้วก็เดี๋ยววันนี้คนไข้เขาจะฉีดโบท็อกนาโบตะของเราต่อด้วยนะคะ ก็โบท็อกทำสุดท้ายกลับบ้านได้เลย แต่ว่าขอโชว์รีวิวตรงนี้ก่อน ใต้ตานี่คือจุดเด่นมาก ใครฉีดตาที่ไหนมาเป็นก้อน พังไม่สวย ฉีดมาแล้วมันไม่งามไม่เลิศมาฉีดที่นี่นะคะ เห็นไหมคะ สวยงามตามท้องเรื่องนะคะ ข้างนี้โบลึกดำ นี่แค่ฉีด เสร็จทันทีด้วย เดี๋ยวหลังจากนี้จะสวยกว่านี้อีกนะคะ เห็นไหมคะ สวยเลยนะคะ คนไข้ชอบไหม
ชอบมาก
หมอยังชอบเลย <laughs> หมอก็ชอบฉีดแล้วรู้สึกโอ๊ยตายฉีดออกมาได้สวยอะไรขนาดนี้ ไม่มีแม้กระทั่งรอยเลือดออกเลยนะคะ แล้วก็ไม่เจ็บด้วย หลังทำเสร็จไม่มีแม้กระทั่งรอยบวมรอยเข็มไม่บวมไม่ช้ำไม่ต้องพักฟื้น หมออะไรจะเก่งขนาดนี้ อ่ะหมอนุ่นนั่นเอง อ่ะไม่ใช่ <laughs> อ่ะนี่นะคะ ให้ดูก่อนนะคะ นี่คือหลังทำเสร็จ อันนี้คือข้างที่ไม่ทำ อ่ะเดี๋ยวเราจะปิดคลิปแล้วนะคะ ก็ฝากรีวิวนี้ไว้ด้วยนะคะ ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์นะคะ ใครนะคะที่สนใจอยากแก้ปัญหาใต้ตาดำเห็นไหมคะดำจริงนะคะดำลึกมากเลย อ่ะซูมดูใกล้ๆ นี่คือข้างที่ไม่ทำนะคะดำลึกจริงเห็นไหมคะ และดูข้างที่ทำแล้ว เหมือนเราโดนรีทัชเลยอะ บอกเลยเหมือนรีทัชออกไปเลยนะคะ รอยดำหายไปเลย แต่นี่เป็นกล้องสดนะคะ iPhone หน้าสดโคตรบอกเลย <laughs> ไม่ใส่แอปด้วย ไม่มีฟิลเตอร์ใดๆทั้งสิ้น เห็นไหมคะว่าสวยจริงนะคะ แล้วก็ส่วนข้างนี้โบดำลึกแล้วก็หน้าห้อย เพื่อนๆทางบ้านจะเห็นนะคะ มันเหมือนกับหน้าคนไข้ดูเบี้ยว ก็คือหน้าข้างนี้มันลิฟต์ขึ้นยกขึ้น ส่วนหน้าข้างนี้มันห้อยลง เห็นนะคะ อ่า โปรมีถึงสิ้นปีเลยค่ะ เพื่อนๆสมาชิกมาวันไหนก็สวยได้นะคะ งบจำกัดก็บอกได้มาที่นี่ เรารักษากันเหมือนเพื่อนเหมือนพี่เหมือนน้องนะคะ ยี่สิบหกหรอ มันตรงกับวันอะไรจ๊ะ เดี๋ยวหมอทักใน inbox ได้ไหมจ๊ะ วันที่ยี่สิบหกหมอยังไม่ได้เปิดปฏิทินเลย
วันศุกร์
อ๋อ วันศุกร์หมออยู่ปิ่นเกล้าค่ะ คนไข้มาเจอหมอที่ปิ่นเกล้าเหมือนที่คุณพี่มา นี่เราก็อยู่กันที่ปิ่นเกล้านะคะ เห็นไหมคะ มาจากพระรามเก้า นั่งรถมากี่ชั่วโมงคะ
อืมชั่วโมงครึ่ง
คุ้มค่าไหมคะ
คุ้มค่ามาก
คุ้มค่าเงินนะคะ ชั่วโมงครึ่ง เป็นชั่วโมงครึ่งที่สวยงามนะคะ ไม่ต้องซ่อมแล้วก็ไม่เจ็บด้วย คนไข้เวลามาฉีดที่นี่นะคะ จะเขาเรียกว่าเป็นมิติใหม่ของการรักษาฉีดโดย professional มากนะคะ เร็วไหม
เร็วมาก
<laughs> หายกลัวเลยใช่ไหม
<laughs>
<laughs> มืออาชีพฉีดกันแบบนี้ <laughs> เห็นไหมคะ อ่า เดี๋ยวเราฝากรีวิวสวยๆนะคะ ก็อยู่มีคนถามอยู่ได้นานเท่าไหร่ หนึ่งถึงสอง ปีนะคะ สำหรับรุ่นนี้นะคะ นะ เรามีหลายรุ่น เยอะ ผลิตภัณฑ์เราเยอะ เยอะมากบอกเลยนะคะ ก็เดี๋ยวลาไปแล้วค่ะ บ๊ายบายค่ะ